ยวสวนสุขภาพนะคะ มาชมสวนสุขภาพค่ะไปเราเดินไปสิคะ
ค่ะ
มาชมสวนสุขภาพนะคะวันนี้
คุณแม่ เออจะซื้อค่ะ
ฮะทำไงลูก เรามา <laughs> เรามาชมสวนสุขภาพเล่นนะคะทุกคน ไปทางไหนดีคะ มาชมสวนสุขภาพนะคะทุกคนวันนี้ มาค่ะ เช้าเช้ามาชมสวนสุขภาพด้วยกันนะจ้า นะคะชมสวนสุขภาพด้วยกันจ้า อากอย่าจะไปไหนไปทางไหนล่ะน่ะ รอคุณแม่หน่อยค่ะ วันนี้เราก็มาเดินชมสวนสุขภาพดูบรรยากาศสวยๆงามๆด้วยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากนะคะดูบรรยากาศรอบๆนะคะวันนี้พามาดูบรรยากาศนะคะ ตื่นเช้าๆมาดูบรรยากาศรอบๆสวนสุขภาพนะคะ ใครเข้ามาก็ทักทายกันเลยเด้อจ้า วันนี้มา เข้าสวนสุขภาพเอาน้องกอย่าไปไหน อยู่ตรงไหน มาชมสวนอ้าว ชมสวนสุขภาพจ้าวันนี้เรามาเอามานั่งนี่ตรงนี้มา มานั่งออกกำลังกายที่สวนสุขภาพขอบคุณที่1 ล้านดวงตานะคะเอากอย่ามาทางนี้มาทางนี้ วันนี้เราพาน้องกอย่าออกมาชม สวนสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ มานั่งเล่นกันวันนี้ มาออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกหรอกค่ะ ออกมานั่งเล่นกันเพลินๆนะคะขอบคุณ15 ล้านดวงตานะคะที่
แม่ค่ะ
เข้ามารับชม
ได้ตรงนี้ค่ะ
ใคร มาดูบรรยากาศดอกไม้สวยๆรอบๆนะคะกอย่าหนูจะทำอะไรลูก
เอา
ฮะ หนูจะทำอะไรคะ
มาขับรถ
วันนี้อยู่บรรยากาศนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอีกนะคะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะทุกคนเอาขึ้นยังไงอะ <laughs> มาทางนี้เอาลงใหม่เอาหนูจะขึ้นอะไรอะ เอาหนูขึ้นได้เหรอลูก <laughs> ขอบคุณนะคะ42 ล้านดวงตาขอบคุณสิคะขอบคุณ42 ล้านดวงตาขอบคุณค่ะวันนี้น้องกอย่ากับยายมาชมสวนสุขภาพนะคะอ้าวทำได้ไหมคะลูก <laughs> ไปลงไปเราเดินรอบต่อแล้วลงได้ไหม <laughs> วันนี้คุณยายไม่ได้ <laughs> ถากผ้านะคะก็เลยพาน้องมาไปลงมาทางนี้มา สนุกจังเลยว้ายเหรอลูกเอาหนูจะนั่งตรงโน้นนั่งดีๆนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ63ล้านดวงตาขอบคุณสิคะลูกอ่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้น้องกอหญ้านะคะตัวเป็นๆนะคะออกมานะคะวันนี้ออกมาเที่ยวกับคุณยายนะคะ ตอนเช้าๆค่ะบรรยากาศดีๆค่ะทุกคนไปเราเดินต่อไปไหม
ใช่ค่ะ
ดูสิคะให้ดูนะคะ สวนสุขภาพในหมู่บ้านเด้อค่ะเด้อ สวนสุขภาพวันนี้มาชมนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะในสวนสุขภาพในหมู่บ้านน้องก็ย่ามานี่เลย นะคะในหมู่บ้านนะคะ วันนี้เราเอาบรรยากาศมาฝากนะคะ นี่คือที่ออกกำลังกายของ ในหมู่บ้านมาสิคะลงได้ไหม <laughs> ตกลงว่าน้องก็ย่าลงได้ไหมอะ ลงได้ไหมเอามาทางนี้ ฮะ หนูจะไปไหน อ๋อจะไป หมุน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 ได้ไหม หมุนได้ไหมคะเป็นที่ ออกกำลังกาย <laughs> ช่วงเช้าๆนะคะวันนี้ก็เลยพากันออกมาชมนะคะ ตอนเช้าๆกันเอาก็ย่าไปไหนอีกอุ้ยคุณแม่ตามไม่ทันเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะวันนี้เราเอาบรรยากาศ
ไม่ค่ะแป๊บจะไปค่ะ
เอาไปไหน ไปไหนไปไหนตกลงว่าเธอจะไปไหน เออ ฮะ ตรงนี้ไม่สนุกอ่ะไปขึ้นล้อจักรยาน มาทางนี้มาชมบรรยากาศเช้าๆนะคะเอาก็ย่าตามคุณแม่มาค่ะ อ่ะไป ขอบคุณ127ล้านดวงตานะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อยากขึ้นอาจารย์
เอาหนูไปขึ้นสิคะหนูขึ้นได้ไหม อ่ะไปหนูขึ้นได้ไหมนี่สถานที่ออกกำลังกายในหมู่บ้านนะคะ
มา
คือวันนี้เราเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะ
แม่ค่ะบ้านสิคะ
อันไหนนะคะ
มาจากไหน
ตรงไหนเอาหนูเดินนำหน้าไปสิคะเอา เดินเดินเดิน เดินเดินชมเจอชมรมพระพี่เจ้าเก่าเอาเต้นสิ
จ๋าไป
เดินไปตรงไหนคะ อ๋อจะไปสนามเด็กเล่นโอเคไป คราวนี้เขาจะไปสนามเด็กเล่นกันค่ะ ตรงนี้เป็นสวนสุขภาพของคนโตนะคะโอ้ยขอบคุณ200ดวงใจนะคะ คราวนี้เขาจะไปสนามเด็กเล่นค่ะ ไปทุลักทุเลไป
มุมอะไร
ไป ไปเอาคุณแม่ไปมาทางนี้ค่ะเอามาทางนี้ มาทางนี้นะคะเดินมาทางนี้ น้องก็จะเดินมาทางนี้โอเคมาทางนี้เอาที่ขึ้นตรงไหนคะ ขึ้นตรงไหนคะ ทุลักทุเลอยากจะไปเนาะ อยากจะไปเที่ยว โอเค ขอบคุณ 66 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะอ้าวหนูจะขึ้นตรงไหนคะลูก พาหลานมาพักผ่อนค่ะ เช้าๆ พามาเล่นชมบรรยากาศค่ะอ้าวขึ้นได้ไหมคะลูก ขึ้นได้ไหมหืมขอบคุณมากนะคะสำหรับ 72 ล้านดวงใจ เอาหนูขึ้นไปแล้วหนูจะลงได้ไหมนะลูก
โดนได้ค่ะ
ลงได้เหรอ โอ้โห ทุลักทุเลลูกสาวฉัน <laughs> ตกลงขึ้นแล้วลงได้ไหมคะ <laughs> ขอบคุณ 92 ล้านดวงใจนะคะอ้าวขึ้นแล้วลงได้ไหมเนี่ยถ้าแม่ถามอ้าวไปทางไหนดีอ้าวตรงไหน
ลงได้
นี่คือสนามเด็กเล่นนะคะอ่ะไปทางไหนเอ่ยหนูจะไปทางไหนอ้าวเฮ้ยเข้าแล้วออกไม่ได้ <laughs> เอาไงเอาไง
ได้
<laughs> ออกได้เหรอแล้วหนูจะออกทางไหนอ้าวตกลงจะออกทางไหนเข้าแล้วออกไม่ได้นะอ้าวมาไปชมบรรยากาศต่อค่ะเอาไปไปไหนอ่ะหนูจะขึ้นตรงไหนอีกโอ้ยหนอลูกสาวฉันเอาตรงไหน <laughs> มาชมบรรยากาศพาตัวน้อยมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะเดี๋ยวมันร่วงนะคะลูกเดี๋ยวมันร่วงเดี๋ยวแม่หมุนให้ขอบคุณ212ดวงใจนะคะเอาแล้วแม่หมุนให้นะโอเคอุ้ยมีความสุขเนาะสนุกสนานเพื่อนเนาะหนูหมุนได้ไหม อ้าวโอ้ <laughs> โอ้
เอ๊
จะเอะขอบคุณก่อนสิคะขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยสิคะ
แม่ค่ะข้าไปอีกสิคะ
อาจะหมุนอีกแล้วโอ้ยขอบคุณท่านผู้ชมหรือยังคะขอบคุณ50ดวงใจที่ยังอยู่ด้วยกัน
แม่ค่ะเข้าอีกสิคะ
อะไรนะ
เอาสีชมพู
เอาสีชมพูเอาไปทำอะไร
หนู คือสีชมพู
หนูจะนั่งตรงนี้โอ้ยขนาดนั่งยังเลือกเลยเนาะลูกสาวฉันหลานนะคะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะคะพ่อแม่แยกทางกันนะคะแต่บังเอิญเราเลี้ยงของเรามาตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะก็รักเหมือนลูกนะคะท่านผู้ชมแต่คราวนี้คือเขาเรียกเราเป็นแม่นะคะจริงๆเราไม่ใช่แม่นะเราเป็นยายค่ะเราเป็นยายคือเลี้ยงน้องกอหญ้ามาตั้งแต่เด็กๆก็รักมากนะคะเลี้ยงตั้งแต่วันแรกที่เกิดเลยค่ะอ้าวขึ้นหนูขึ้นอ่ะแม่คุณแม่จับให้อ่ะมีน้องกอหญ้ากับน้องต้นข้าวนะคะท่านผู้ชมที่เราเลี้ยงมาโอเคโอเคอ่ะได้ไหมคะโอเคใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมคะตอบหน่อยค่ะ
ไม่ได้
เอาใหญ่ได้ก็ <laughs> นักแสดงตัวน้อยของเรานะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะอ้าว
โอ๊ยตายตายเอง
อากาศเย็น
อ้าวจะวิ่งมาแล้ว
โอ้ยอะไรนะ
จะวิ่ง
โอ้ยจะขับรถ <laughs> บึ้ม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 อ้าว อ้าวอ้าวโอเค อันนี้
มา
มีความสุขก็อยู่กับลูกกับหลานนี่แหละค่ะ <laughs> มีความสุขก็อยู่กับลูกกับหลานเนาะคะท่านผู้ชมเนาะโอ้ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆน้อยๆเนาะ ตั้งแต่แรกเกิดเลยเนาะ ขอบคุณ111ล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากค่ะ วันนี้พาหลานๆมาเปลี่ยนบรรยากาศแต่น้องต้นข้าวก็เตรียมตัวจะไปโรงเรียนนะคะก็เลยไม่ได้มาด้วย ค่ะเลี้ยงอยู่2คนค่ะต้นข้าวกับก่อหญ้านะคะ เลี้ยงลูกหลานอยู่2คน รักมาก แต่ก็ดื้อจริงๆนะคะอุ้ยซนมากนะคะ อยากได้อะไรก็ต้องได้ อ่ะตกลงหนูจะไปไหนต่อคะ
เอาไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนอีกเนาะ
ลูกทะเล
โอ้ย คุณแม่ก็ไม่มีปัญญาไปหรอกไกลก็ไกลเนาะอ้าว
ไปแล้ว
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
เจ้า
เอาไป ไปไหนไปไหนต่อไปเราไปทุ่งนากันไหม ไปบรรยากาศดูทุ่งนากันไหมเอ่ย
ไปค่ะปื้อ
เอาไปบืนเอาจะบืนยังติดใจอีกเอาบืนยังติดใจจะไปอีก เออ เอาไปลูกไปเราไปต่อนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากยายหลานนะคะวันนี้ออกมาที่อู๋ย <laughs> มาเที่ยวบรรยากาศกันพาหลานมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะอยู่แต่ในบ้านเนาะ เพราะเราก็ทำงานอาชีพเสริมเรื่อยๆนะ
เราขับหมาอยู่ขับหมา
ทำพรมเช็ดเท้ามั่งถักตะกร้ามั่งคือเป็นอาชีพของเราอยู่ในบ้านเราเป็นแม่บ้านนะคะ <laughs> แล้วก็เลี้ยงหลาน <laughs> เลี้ยงหลานกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เลี้ยงหลานนะ
ไปปืนตัด
อ้าวไปค่ะเราไปต่อ ไปดูนกกันไหมลูกไปดูนกกันไหม
เฮ้ยรถปีมาแล้ว
ไหน ไปทางไหนดีเอ่ยไปไป ไปไปไปดูบรรยากาศตรง
ไปตุ๊ดโต้
ฮะไปดูบรรยากาศตรงนี้กันดีกว่าปะ
หนูอยากขึ้นสะพานค่ะ
เอาบรรยากาศมาฝากค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ อ๋อ
โอ้โหนก
แม่คะเข้าสิคะ
ตรงรอบๆที่จะเป็นทุ่งนานะคะอะไรคะ
เป่า
โอ้ติดใจจะไม่ยอมก็เอาไปขึ้นรถไต่ถังให้คุณแม่ดูสิคะ
ใช่ค่ะ
เออ ไปไหม อ้าวลงได้ไหมคะ เอาจะขับรถนี่อุ้ยเราจะได้กลับบ้านกันไหมเนาะ
หนูขับรถโบไซ
จะได้กลับบ้านกันไหมเนี่ยวันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมพาหลานน้อยเอาขอบคุณค่ะขอบคุณ
ได้ไงอ่ะ
อะไรนะ
น้ำมันได้ไง
ใบไม้มันก็ร่วงสิลูกใบไม้มันอยู่มันหน้าแล้งแล้วมันเป็นหน้าแล้งแล้วมันก็ร่วงตี ขอบคุณมากๆนะคะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะสนามเด็กเล่นนะคะในหมู่บ้านตรงโน้นก็ จะเป็นสวนสุขภาพนะคะในหมู่บ้านนะคะ ในหมู่บ้านของเรานี่
คุณแม่คะ
อะไรอีก
เป็นค่ะ
ไปเราไปลงกันไปก่อนเดี๋ยวพี่อาร์มรอไป ทุกคน วันนี้เราพาหลานน้อยขึ้นมานั่งตรงนี้มาโยกแล้วไม่ยอมลงนะคะทุกคนเอาไงลงไหม
ไม่ยัน
<laughs> ไม่ลงอีกแล้ว โอ้ตายแล้วคุณแม่ต้มไข่ค้างไว้นะเนี่ย หนูจะได้กินไข่ให้สุขภาพแข็งแรงดีไหมล่ะ
เอ้ยมันหมุนได้ไง
มันหมุนได้ไงก็แม่หมุนให้มันหมุนได้ยังไงไปเร็วพาท่านผู้ชมไปชมทุ่งนากันดีกว่า ไปเร็วๆนกกำลังเต็มเลยนะคะได้อะหยังมาเนาะ เก็บหยัง เฮ็ดหยัง บ่ อุ้ยได้หลายเติบ อ๋อเม็ดผักซี่ โอ้
คุณแม่คะ
อะไรนะคะ
ไปสิคะ
เอามา เอาเร็ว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 เอาลงค่ะคุณแม่จะพากลับแล้วค่ะ
เอ้ยค่ะ
ขอบคุณสำหรับ27ล้านดวงใจนะคะขอบคุณกับหมาตัวน้อยๆอ่ะขอบคุณสิคะลูกอ่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมหนูนะคะ หนูก็เป็นเด็กดื้อนะเนี่ยเราไม่ยอมลงด้วยน่ะ <laughs> ไป
แล้วกลับไปอ่ะ
โอ้คุณแม่นี่เองนี่แหละค่ะขอบคุณมากค่ะไปเราไปกันต่อดีค่ะลูก อ่ะมาเลย
ก็ได้
ได้ก็ได้ติดใจรถม้าหมุน
เอ้ย แม่
จะ
แม่
อ่ะใส่ได้ยังคะ
มาพูดเน่นอ่ะ
อ๋อมันเปื้อนดินโอ้ยลูกสาวฉัน เอามา เดินนำหน้าไปรถไต่ถัง ไปรถไต่ถังไปรถไต่ถังเอาเดินนำหน้าไป ไอ้ตรงนี้หนูจะขึ้นได้เหรอคะ ตรงนี้หนูจะขึ้นได้เหรอขอบคุณ 24ล้านดวงใจที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะอีกสักพักเดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ
ขาว
พาน้องกอย่ามาเดินชมบรรยากาศนะคะ เอามาเร็วมาเร็วเร็วอะไรติดนะคะลูก มา บรรยากาศสวยๆ มันเปื้อนผ้านะลูก อ๋อเช็ด ขอบคุณค่ะที่รับชมเรานะคะในวันนี้นะคะ วันนี้เรามา
แม่ค่ะ
อุ๊ย ลูกฉัน อ่ะตบมือเอาไปเต้นให้ท่านผู้ชมดูเอาลงมา เต้นให้ท่านผู้ชมดูน้องก้อหญ้าเต้นเก่ง ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะคะมา บรรยากาศดอกคูณก็งามงามเลยจ้า ดอกคูณก็โอ้ยออกสีเหลืองไอ้หอยเนาะ อ่ะไปลูกไปวินี่มันดอกอะไรวะเนี่ย สีออกแดงอุ้ยสีแดงๆธรรมชาติดีเนาะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ
หนูอยากกลับบ้านแล้วค่ะ
อ๋อหนูจะกลับบ้านโอเคไป คราวนี้หนูก็อยากจะกลับบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชมเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาสวัสดีเอาหนูไม่ขึ้นตรงนี้เหรอลูก ตรงนี้หนูขึ้นไหม ตรงนี้หนูไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมหนูเบื่อแล้ว
แล้วแต่พี่หมา
โอ้โอเคโอเค อ่ะมาสวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนค่ะลูกอ่ะขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันนะคะ1 7ดวงใจอ่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสิลูกบ๊ายบาย <laughs> เราก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ